พบกับแอดมินแทนนะครับผมกับหวยฮานอยวันนี้นะครับวันอังคารที่ 18 มกราคมนะเมื่อวานก็ 3 ตัวเกือบแตกที่ฮานอยปกตินะชุดเน้นเข้า 30 ออกล่างนะครับ2ตัวบนนี้ออก 14เรามี 214 ออกอะไรออก 714 ป่ะ นะสำหรับวันนี้นะครับเด่นปกตินะครับแถวแรก 13 มากับ 2407 แถว 2 ครับพิเศษครับ 89 มากับ 5706 แถว 3ฮานอย VIP นะครับ 23 มากับ 0481แอดดึงเด่นวันนี้หรอ13 ครับ มากับ 0748
เมื่อวานโทรไปหายายดาว่า
0478
ยายดาฉีด
1 มา 13 นะครับ 10 14 17 18 3 มา 30 34 37 38 นะครับผม หลักร้อยวันนี้นะครับแอดให้ 2 ครับ 213 210 214 217 218มันเหมือนเมื่อวานเนี่ย 230 ครับ 234 237 238 เน้นนะครับผม 13 10 30 เหมือนเมื่อวานเลยนะ ตัวเดียวเลยตัวเดิมเลยอ่ะ เอาเป็นว่าเมื่อวานไม่แตกวันนี้ขอให้แตก ตรงๆ จัดกันมาให้มันเด้งนะครับผม เมื่อวานนี้ออก 30 ที่ ปกติก็ระวังนะเมื่อวาน 02 ใช่ 02 พิเศษ 40 402 แล้วก็มา อะไรนะ 4 อะไรนะ นั่นแหละเดี๋ยววันนี้แตกเอง นะเอาเป็นว่าขอให้โชคดีสำหรับฮานอยวันนี้นะครับวันที่ 18 มกราคม 3 ตัวแตกตรงๆนะครับขอให้โชคดีครับ